ก็ตอนนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันก็ประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยในรอบนี้เนี่ย คุณเจนะครับจะได้ดาบโล่ไปส่วนคุณเรสนะครับได้ชาร์จเบสไปนะฮะ ซึ่งอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะว่าผู้เข้าแข่งขันไม่เคยเล่นอาวุธแนวนี้มาก่อนหรืออย่างน้อยๆก็คือไม่ถนัดแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าความมั่นใจนี่เกินร้อย
เกินไปครับ
สมาธิดีมากครับ
ไม่มีสมาธิเลยครับ
เอาละครับเริ่มแล้วครับทำการเก็บนกเป็นที่เรียบร้อย
เก็บนกทำไมเมื่อกี้ไม่เก็บ
เมื่อกี้เป็นเรื่องของเมื่อกี้
โอเคครับทำการเก็บไวบัคครับ
โอเค
เจอหน้าหลังแล้วยังไง เอาเรียบร้อย
ชักดาบชักดาบชักดาบ
เฮ้ยดาบโล่หลบเสียงได้ด้วย
โอ้ย
โอ้มีขานับนี่หว่าใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
โอ้ยโดนไปหนึ่งดอกครับคุณเจเรียบร้อยอุ้ยหลบได้สวย Falling Shadow ครับ ลาจังบอกขอทุบหน่อย ตอนนี้ชาร์จเบสทำการชาร์จน้ำยาอย่างต่อเนื่อง
ไม่ต้องเก็บจนขวดแดงเก็บแค่นี่พอ ขวดเหลืองพอ
ไม่เชื่อ
ตอนนี้นี่ผมเชื่อว่าเพื่อนร่วมทีม อดีตเพื่อนร่วมทีมแต่ละคนนี่กำลังใส่ไฟกันเต็มที่เลยนะ
อดีตเพื่อนร่วมทีมแล้วตอนนี้
ไม่ใช่เพื่อนกันอีกต่อไปแล้วครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
นะครับจังหวะนี้ โอ้ยกัดพอยได้สวยครับ
เอาเข้าโลกับเข้าดาบไม่ถูก
ถ้าคน
โอเค
มันจะลำบากจริง
ในระหว่างที่ราจังกำลังอาละวาดนะครับชาร์จเบสก็ทำการน้ำยาไปหนึ่งขวดแล้วครับฟันด้วยน้ำยา
เอาโลดเนี่ย
คุณเลนครับ combo ค้อนกดไงครับ
มีการปั่นป่วนเกิดขึ้นนะฮะ ทุกอย่างที่อยู่ในความเงียบนี่ไม่ใช่สมาธินะครับกำลังงงกันอยู่ครับ กำลังงงว่ากดยังไง
เอ้าเฮ้ย
เอาแล้ว เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
ได้ครับได้ครับ
คนหนึ่ง
เฮ้ยไกลจังวะ
สองสวยครับ จะชนให้หมดเลยไหม
ขอเลยครับขอเลยครับ
โอเคโอเคลงตรงนี้นะฮะ
ไม่โดน
น่าจะไม่โดนเรียบร้อยครับ โอ้ยโดนอีกแล้วนะครับสำหรับดาบโล่
แรงจัด
ต้องกินยาก่อนครับจังหวะนี้ชีวิตสำคัญกว่านะครับ โอเคฟันอย่างต่อเนื่องอุ้ยหลบได้สวย
มันไปหาแต่พี่อย่างเดียวเลย
นั่นดินั่นดิ
เรียบร้อยครับชาร์จเบสก็โดนไปไม่แพ้กันฮะจังหวะนี้
โอ้ยยากจริงเลย
นี่เรากำลังดูคนล่าลาจังหรือลาจังล่าคนครับเนี่ย
จริง
เอาครับลาจังแขนแดงแล้วจังหวะนี้เอาจริงแล้ว
ว่านี่คือ
โอ้ยหลบโอ้ยหลบได้โอ้หลบไม่ได้นะครับจังหวะนี้โดนอีกแล้ว คนภาคก็ลุ้นไปด้วยครับลุ้นไปด้วยกับนักแข่งอุ้ย
เมื่อกี้มัน phase ทดลองอาวุธว่า
ยากตายแล้วเป็นยาก
ตอนนี้เริ่มเล่น safe กันมากขึ้นแล้ว
น่าจะหายหมดแล้วมั้ง เอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอด
โอ้ยังรอดอยู่
กินยาก่อนสวย
กั้นหายใจไว้
ทางด้านชาร์จเบดก็โอ้ย
เต็มหลังเลย
โดน ลำแสงสายฟ้าไปจริงๆครับ โอ้โหขวาหินแล้วขวาหินแล้วยังไงจังหวะนี้
โอ้ยเลือด ไม่ต้อง
ดาบโล่ยังไงครับดาบโล่
เมื่อกี้คุณเจพุ่งหลบทันนะเนี่ย
เลือดลดเป็นแถบเลยครับหลบทัน
แถวบ้านเรียกว่าโดนเต็ม
โอ้ยพ่นอีกแล้ว
พี่ของ
เรียกว่าเลือดแดงกันตลอดเลยนะ นี่แหละครับความยากที่พวกเขาตามหากันแหละครับ
มันยากไป ผมกำลังจะตาย
อ้าวยาหมดแล้วนี่ยาหมดแล้วทีเดียว
ใช่ครับ
ยาหมดแล้ว
ด้วย
ไม่ไหวแล้ว
เหลือจากนี้ก็รับยาช่องสองกันแล้วครับ
ลาจังกะโหลกยังไม่มานะอุ้ย เดี๋ยวไม่มียาแล้วด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมหายา
จะรอดไหมครับจะรอดไหม
กลับแคมป์ไปเติมก่อนไหมล่ะ
กลับแคมป์ครับข้างบน
ไม่มียาแล้วนี่หว่าใช่ไหม
ไม่มียาแล้วครับจังหวะนี้ชาร์จเบรดพลาดไม่ได้แล้วนะครับ
กะโหลกขึ้นแล้วครับกะโหลกครับ
กะโหลกพ้นแล้วครับ
กะโหลกชาร์จเบรด
เรียกว่าจังหวะนี้นี่คือเป็นอุลตร้าแมนเลยนะครับตีเดวตีเดวแล้วนะฮะ โอ้ยโอ้ยตายแล้วตาย เรียบร้อย
ผมทำ damage ยังไม่ไหวเลย
รอด
damage ยังไม่ถึงไหนเลยมั้งเนี่ยถึงครึ่งหลอดหรือยังวะ